สวัสดีครับเพื่อนๆพี่พี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาเจอต้นกาสะลองกำลังออกดอก ส่งกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ครับขึ้นกันสองต้นคู่อยู่ติดกับชายเขต ชายขอบของป่าชุมชนกับไร่ของเอกชน บางแห่งก็จะเรียกต้นปีบดอกปีบ บางแห่งก็เรียกต้นกาสะลอง ดอกกาสะลอง ดอกจะมีสีขาวส่งกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับ ดอกแห้งๆเนี่ย เอาไป หั่น ผสมกับยาสูบ ช่วยเพิ่มความหอมให้ยาสูบครับ แล้วก็จะรักษา บรรเทาอาการริดสีดวงจมูกหรือว่าไซนัสนะครับ บางคนเขาก็จะเอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็ใช้ชง ดื่มเป็นน้ำชา ออกดอกบานสะพรั่งเลยครับ แต่ว่ามันอยู่สูงอยู่ด้านบนนะครับ แล้วลมก็แรงด้วยครับ ไม่รู้ว่าเสียงลมจะ แทรกเข้าไปในคลิปหรือเปล่า แต่ผมก็เอานิดนิ้ว อุดรูลำโพงไว้ครับ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับ ดอกกาสะลองหรือว่าดอกปีบ เขาก็จะออกดอกในช่วง ต้นฤดูหนาวเนี่ยครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ